จังหวัดนครสวรรค์ ขับเคลื่อนโครงการตลาดนัดสุขใจ คนไทยยิ้มได้ พร้อมทั้งเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ ออกมาใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัส เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ ลดรายจ่ายให้กับประชาชน นายเศวต เพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เดินเยี่ยมชมตลาดนัดสุขใจ คนไทยยิ้มได้ บริเวณด้านหลังศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์หลังเก่า ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีสินค้าชุมชน สินค้าสัมมาชีพชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ OTOP สินค้าเกษตรปลอดภัยจำหน่าย โดยการดำเนินโครงการมีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าสัมมาชีพ สินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์ OTOP ได้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น เป็นการพัฒนาศักยภาพตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ให้มีเอกลักษณ์และตัวตนที่โดดเด่น สร้างการเรียนรู้และประสบการณ์ในการจำหน่ายสินค้าให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ ซึ่งตลาดนัดสุขใจคนไทยยิ้มได้ จัดทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์ ทั้งนี้